คนไทยน่ะชอบบ่นว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน อย่าไปเชื่อเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวจะเอาอะไรให้ดูนะ นี่คือหลักฐานค่ะ เนี่ย โห เขาไม่รู้ว่าเขาช้อปปิ้งอะไรบ้างเนี่ย เนี่ย ผ่านแอปพวกเนี้ยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย แว่นแก้วได้มา 250,000 กว่าคะแนนแล้วค่ะ เห็นไหม อะไรอ่ะ ปากก็บอกว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ แต่ช็อปกระจายน่ะ เพื่อนได้อ่ะ เอ้ย เพื่อนช็อป เพื่อนช็อปเราได้เงินน่ะ เออ มันดีอ่ะ ไอ้ Shopgenic มันโคตรดี เพื่อนช้อปปิ้งเราได้เงิน เพื่อนจ่ายค่าไฟเราได้เงิน โอ้ สุดยอดแล้วนะคะ คะแนนนี่ไหลมาเทมาเลยเนี่ย เนี่ย คะแนนเด้งมาทั้งวันทั้งคืนจริงๆ นะ เออ ถามว่าทำยากไหม ก็ไม่ได้ยากนะ ไอ้แอป Shopgenic อะ หลายคน โอ้ย คิดเยอะคิดนาน เนาะ มันก็แค่นะ มีลิงก์ อยากจะมีรายได้ก็แค่มีลิงก์เนี่ยนะ ทันทีที่เรามีลิงก์ ก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนเรา คนไหนที่เขาชอบช้อปปิ้งอะ เออ คนไหนที่เขามีค่าน้ำค่าไฟเยอะๆ นะ เอาไปให้เขาใช้นะคะ เออ ใช้ฟรีนะคะ ใช้ฟรี โหลดฟรี ใช้ฟรีนะ แต่ว่าถ้าอยากจะสร้างรายได้เป็นนักธุรกิจเนี่ย เห็นไหม แว่นแก้วเป็นแค่แม่บ้านยังทำได้อะ จะนอนยังเงินเด้งมาเด้งมาเนี่ย ฮะ ไอ้โคตรง่ายเลย ระบบเขาอะไรโคตรฉลาดอะ จ่ายปุ๊บเด้งปั๊บ จ่ายปุ๊บเด้งปั๊บนะคะ นอนก็ยังมีเงินเข้า โอ้ย ใครไม่โหลดบอกเลยว่าพลาดหนักมาก ทำไม่เป็น โอ้ย มีกลุ่มสอนงาน จะเรียนใหม่ไหมล่ะยูอ่ะ มีกลุ่มสอนงานเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห เรียนยัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ เออ คือสุดยอดอะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย กลุ่มพวกเนี้ย สอนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ คนไหนที่กลัวว่าจะมาแล้วจะไปไม่รอด ทำไม่เป็น รอดค่ะ คุณมาอยู่ทีมนี้คุณรอดมากๆ นะคะ นะ เออ เราจะสอนคุณแบบจับมือทำนะคะ แต่เราต้องจับมือกันนะคะ ที่รักนะ ถ้าใครนะคะ สนใจนะคะ อยากจะมีรายได้ปังๆ อย่างนี้นะ เนี่ย อยากจะมีรายได้แบบนี้นะ สะกิดที่หน้าโปรไฟล์มานะ อยากจะใช้ชีวิตยามเกษียณสำราญนะคะ ไม่อยากจะเป็นภาระให้ลูกให้หลานยามแก่เฒ่านะคะ มาเรียนรู้และลงมือทำวันนี้นะคะ โอเคนะ สะกิดหน้าโปรไฟล์มานะคะ คนรอมักไม่รวย คนรวยมัก